ตอนกีฬาสีเนี่ยผมกับเพื่อนนะเรียกว่าแบ่งกันเลยตอนนั้นน่ะ
เป็นตัวอะไรเป็นตัวอะไร
โอ้ผมมันไอ้ที่เพื่อนไม่ให้เป็นไอ้เนี่ยท็อปจอยตัวบาสมันพูดมาก
อ๋อ
แล้วมันมีตอนนึงอ่ะผมจำได้เลยมันเป็นเหมือนฟุตบอลมั้งและไอ้เนี่ยด้วยความมันเป็นบาสมันก็ไม่รู้กติกา
อ่า
แม่งเตะเข้าโกลตัวเอง
<laughs> ละ
แล้วมันก็ดีใจด้วยเป็นตัวที่แบบว่าสร้างสีสันในทีม
ละ แล้วก็จะมีเขาเรียกว่าตัวรองๆให้มันครบทีมคือจะเป็น่หุ่นแบบนี้
ใช ตัวลองตัวเสริมให้มันครบทีมค่อยเด่น
ส่วนใหญ่โดนกระทืบอย่างเดียว
ออกมาให้รู้ว่าเขาโกงใช่ไอ้ดักปินมันเอามาเพื่อให้ล่อตัวนี้โชว์ก่อน
จริง อันนี้ของเล่นแถมขนม
อันนี้อยากได้
เออ
บ้อง
ครับผม
แม่งแพงกว่าพลาสติกคิดเมื่อกี้
เพราะอันเกิดมาใน Data ไม่เคยเห็นเลยผมไม่เคยเห็นในชีวิตนี้เลย
ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ โอ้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  ตอนเด็กมันไม่เคยมีตอนโตมันเลยอยากได้อันนั้นมันก็ต้องมีอันนี้ก็โคตรอยากได้ ตอนเด็กๆขาด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโจแจ๊บ
อ้างแจ็คไม่อยู่เบสแจ็คค่ะ
บองแจ๊บครับเย้
พบกับรายการตอนเด็กๆขาดตอนนี้บ้องขาด
ตอนเด็กๆอ๋อเหรอ
โอ้โห ผมขาดเลยเรื่องเนี้ย
ไหนเล่าสิเบื้องต้นมันเป็นยังไงเรื่องอะไร
คือ คนเหล็ก Iron League แต่จะบอกก่อนนะมันมี2ชื่อ
ครับ
มันชื่อพายุหมุน Iron League ด้วยทำไมถึงรู้2ชื่อตอนเด็กๆอ่ะ
อืม
ได้มีโอกาสได้ดู UBC
อืม
มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ
อืม
คือตอนนั้นอะโอกาสที่ดูคือต้องไปนอนโรงพยาบาลนนทเวช
ว้าว
อ้าว
ใช่คือไม่สบายแล้วโรงพยาบาลอะมันติดช่องนั้นไว้
อ่า อ่า
แล้วพอป่วยพยาบาลก็จะเปิดการ์ตูนให้
อ่า
แล้วมันเจอเรื่องนี้
อ่า
อ๋อ
แล้วต่อมาสมัยนั้นอะช่อง9เอามาฉายอีกหลังจากผมโตขึ้นพอนักต่อยหรือช่อง9เอามาฉายอะผมก็มีโอกาสได้ดูแต่ชื่อมันอะที่จำได้ช่อง9มันชื่อคนเหล็ก
อ่า อ่า
Iron League
อ่าแต่ที่ผมจำได้นะในวิดีโอผมไม่ได้ดูเรื่องนี้ผ่านช่องอะไรเลย
ผมพี่ได้ดูวิดีโอโอ้โหโคตรพรีเมียมเลย
เช่าวิดีโอเช่าเอา
ก็พรีเมียมอยู่ดี
ก็ร้านวิดีโออยู่หน้าบ้าน
โอ้โคตรอิจฉาเลยยุคนี้
ชื่อเรื่องมันชื่อหุ่นเหล็ก Iron League หรือคนเหล็ก Iron League อะไรสักอย่าง
มันจะหลายชื่อในยุคนั้นใช่
มันถูกฉายหลายแพลตฟอร์ม
หลายแพลตฟอร์มคือเรื่องของมันง่ายๆเลยนะคอนเซ็ปต์ง่ายๆเลยคือการ์ตูนกีฬาที่มีทีมที่เล่นอย่างขาวสะอาดกับทีมที่แม่งเล่นสกปรก
ครับ
อืมเบสก็เคยทันดูช่องเก้านะ
ช่อง9 ใช่ไหม
ละ
ใช่
มันมีหุ่นเล่นบาสด้วยนะ
ฮะมีเล่นบาสด้วยเหรอ
ใช่ ขาเป็นสปริง
ครับ
ชื่อท็อปจอย
มันจะเป็นเรื่องของหุ่นนักบอลมันคือคนนี้
มาร์ควินดี้สีเขียว
อ้าวเหรอ
เป็นหุ่นนักบอลที่เล่นอย่างขาวสะอาดแต่เสือกอยู่ในทีมสกปรก
ใช่ ใช่
และเขาก็ไม่ชอบเขาก็เลยลาออกออกมา
อืม
ในเรื่องเนี่ยมันจะมีเรื่องของสัญญานักฟุตบอล
อืม
มันจะมีเรื่องของกฎกติกามีเรื่องของเรตติ้งคนเชียร์ชอบให้ต่อยกันในสนาม
ใช่ ใช่คือกีฬามันสกปรกมากแรกๆอ่ะ
อะไรอย่างนี้ แล้วเขาก็รวมทีมไอ้ตัวนี้นักบอลชื่ออะไรนะ
ใช่ มาร์ควินดี้
ออกมาเสร็จมาหาหุ่นที่จะไปเตะบอลก็ได้หุ่นในสังกัดอาชีพต่างๆเช่นเบสบอล
เอส ไปเป็นแมกนัมเอส
อเมริกันฟุตบอล
อเมริกันฟุตบอลใช่บูอาร์เมอร์
แล้วก็เคนโด
เคนโดอันนี้ชื่อจูลาต้า
แล้วก็บาสเกตบอล
บาสเกตบอลอันนี้ชื่อท็อปจอยไอตัวนี้
แล้วก็คาราเต้
ไอคนนี้ชื่อไค
กี้
ฮอกกี้มันอ่านว่า GZ มันอ่านว่าอะไรไม่รู้อะ
GC อย่างเงี้ยเหรอ
กี้หรือเปล่าอันนี้ผมจำชื่อไม่ได้แล้ว
ไม่รู้เหมือนกันแล้วแต่ละคนน่ะมันจะเป็นหุ่นที่ถูกสร้างมาเพื่อกีฬานั้นๆ
ใช่
เขาก็ต้องมาฝึกกันใหม่
ครับ
และเอาเคล็ดลับของกีฬานั้นๆน่ะมาใช้
อืม อ่า
โหนี่เรียกว่าตกทุกกีฬาเลย
ใช่พี่จำได้ว่ามีสักตอนหนึ่งอะไอตัวเนี้ยแม่งฝึกวิชาอยู่บนเขาเว้ยกำลังสับต้นไม้อยู่
ใครเป็นคาราเต้เออ
เออ แล้วมันก็บอกฉันไม่สนใจหรอกฟุตบอลอะไรนั่นน่ะอะไรอย่างเงี้ยเออนี่ซีนที่เขารวมสนามเฮ้ยเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยไอตัวนี้ก่อนมาเล่นเบสบอลนะ
อ่า อืม
มันเหมือนเป็นหุ่นทหารมาก่อนว่ะ
อ๋อ
เออเห็นแวบๆนะในเพลงเปิดไม่แน่ใจ
อ่า ไอเนี้ยผมไม่ได้ดูตอนแรกๆนะผมมาก็ตอนหลัง
ใครสาย Data อธิบายได้เลยนะ
ได้แต่เขาจะมีท่าไม้ตายในการปาของเขาคือไอเนี้ยความเท่ของมันคือท่าไม้ตายเลย44
อืม
Sonic เวลาตอนปาไอ้ลูกเบสบอลน่ะมันจะมี insert เหมือนเป็นเฟืองเป็นเครื่องยนต์ค่อยๆปา
อืม
แล้วไอเนี้ยมันจะมีท่าไม้ตายสองท่าด้วยทีมพระเอกอะมันชื่อทีม Silver Cat ปราสาทเงิน
อืม อืม
จะสู้กับไอทีมที่โคตรโกงเลยคือ Dark Prince
อ่า
อ่า
จำได้ไงวะ
ดัก
เปิด Google มาเมื่อกี้
อ๋อ
เรื่องนี้เขาสอนให้รู้จักน้ำใจนักกีฬา
อืม
ใช่
อีกอย่างที่ชอบนะผมชอบ background เขา
อา stadium เหรอ
คุณเห็นคนยิบยิบตรงนี้ไหม
เออ
มัน paint ยากนะเว้ย
ทำไมฮะ ต้องเนี่ยเล็กจุดจุดจุด
paint <laughs> ให้รู้สึกก็เป็นคนน่ะ
ผมเห็นแล้วรู้สึกปวดหลังเลย
อันนี้ภาพโดยรวมหุ่นมันจะเตี้ยๆตันๆ
ใช่
ใช่ใช่ใช่
จริงๆเขาจะมีผู้จัดการทีมกับลูกสาวผู้จัดการอยู่ในทีมด้วย
เออ ผมอยากให้ดูสเกลก่อน
ค่ะ
อ๋อ
นี่คือสเกลของคนและอันนี้คือสเกลของหุ่น
อุ้ยจริงๆมันก็เท่าคน
ตัวจะใหญ่ๆกว่าหน่อยนึง
SD SD หน่อยนะ
เออและซีนที่ผมประทับใจนะ
อืม
มันเป็นซีนที่เขาเหมือนชนะมามั้งและเป็นขบวนพาเหรดอ่ะ
อ๋อ
และแก๊งเขาเดินอ่ะเสียง mechanic มันจะดังกรึ้งกรึ้งกรึ้งแล้วคนก็จะแบบเฮ้
อืมอืม อ๋อ
ค่ายเนี้ยเป็นค่ายที่ทำกับกันดั้มค่าย Sunrise
อ๋อใช่ซันไลท์ซันไลท์ทำเท่นะ
ส่วนอันเนี้ยมันจะเป็นรูปแบบเท่ๆที่ผม save มานะ
ไอเนี่ยคือตอนที่มันปิดหน้ากากใส่หน้ากากลงมาปิด
เออ
อ่า
นี่
นี่มาร์ควินดี้นักบอลไอนี่ฮอกกี้
อุ้ยเท่
เคนโด
เออเคนโดเคนโดเออ
อันนี้คาราเต้
อันนี้คาราเต้ใครอันนี้อเมริกันฟุตบอล
อันนี้ผู้ร้าย
อันนี้ผู้ร้ายพวกแก๊งดาร์กปินส์
นี่สเกลใหญ่กว่าคนหน่อยนึง
อ่า ใช่
อืม
สนุกนะยุคนั้นอะสนุกแล้วเชื่อว่า
เออเนี่ย โค้ชครับมันเล่นไม่สกปรกครับ
มันเล่นสกปรก
เออมันเล่นสกปรกครับ
ตอนกีฬาสีเนี่ยผมกับเพื่อนนะเรียกว่าแบ่งกันเลยตอนนั้นน่ะ
เป็นตัวอะไรเป็นตัวอะไร
โอ้โหผมมันไอ้ที่เพื่อนไม่ให้เป็นไอเนี่ยท็อปจอยตัวบาสมันพูดมาก
อ๋อ
แล้วมันมีตอนนึงอ่ะผมจำได้เลยมันเป็นเหมือนฟุตบอลมั้งและไอเนี่ยด้วยความมันเป็นบาสมันก็ไม่รู้กติกา
อ่า อ่า
แม่งเตะเข้าโกตัวเอง
<laughs> ละ
แล้วมันก็ดีใจด้วยก็ไม่รู้อะไรเขา
ละ อ่า
เป็นตัวที่แบบว่าสร้างสีสันในทีม
อ่าใช่
คนเนี้ยเหรอ
ใช่ส่วนบูอาร์เมอร์ไอเป็นอเมริกันฟุตบอลคนนี้เขาจะดูเครียดๆหน่อย
ใช่ใช่ อ่า
แมกนัมเอสตัวนี้เป็นเบสบอลเป็นเหมือนกัปตันทีม
อ่า
ความเป็นโชเนนหน่อยอะไรอย่างนี้
อ่าเขามันน่ะ
จะหักลงได้
หักลงแล้วมีพลังเพิ่มขึ้น
อ้าวเหรอ
มันจะดุมันจะโมโหแล้วพุ่ง
แล้วก็สังเกตนิดนึงนะ
ครับ
ไอ้ตัวเนี้ยมันชอบเต้นด้วย แล้วมันมีลำโพงอยู่ที่แขน
อ่า
อ๋อ
อารมณ์เหมือนกับ street บาส street อเมริกัน
และ ขามันดึงๆเลยนะเป็นเส้นๆเลย
มันเป็นสปริงกระโดดได้
ใช่
คือจังหวะมันเอาไว้สำหรับกระโดดหรือชูตบาสขามันจะสปริงกระโดดคือแต่ละตัวความสามารถกีฬามันจะไม่เหมือนกันเลย
อ่า แล้วก็จะมีเขาเรียกว่าตัวรองๆให้มันครบทีมคือจะเป็น่หุ่นแบบนี้
ใช ตัวลองตัวเสริมให้มันครบทีม
ตัวนี้ก็ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่เนาะ
ไม่ค่อยเด่น
ส่วนใหญ่โดนกระทืบอย่างเดียว
<laughs> ออกมาให้รู้ว่าเขาโกงใช่ไอ้ดักปินมันเอามาเพื่อให้ล่อตัวนี้โชว์ก่อน
จริง มันมีแบบว่านี่เตะๆกันอยู่ใช่ป่ะฝั่งตรงข้ามแม่งล็อกแขนซ้ายล็อกแขนขวาแล้วก็เตะอัดท้องอย่างเงี้ย
เออ
อุ้ย
แม่งโกงแบบหน้าด้านๆเลย
นี่เวลาชนะเขาก็จะดีใจเอ๊ะดิตัวรองๆเห็นไหมเนี่ยหน้าจะคล้ายๆกันนี่
นี่แมกนัมเอสเท่
มันเป็นหุ่นที่มีหน้ามีปากมี
ใช่
ใช่
ฟันมีลิ้น
ใช่เท่นี่ปลาท่านี่ไม้ตายของเขา
อืม
มันจะมีสองท่าและท่าสองผมจำชื่อไม่ได้แล้วมันคือแบบเหมือนกับว่าไอ้ทีมแรกอ่ะมันรู้ว่าแมกนัมเอสอ่ะใช้ท่านี้ก็เลยสร้างแบบกติกาหรือทีมมันเอามาเพื่อป้องกันท่านี้ได้จับตายได้
ครับ
แมกนัมเอสเหมือนเสีย self ก็ไปฝึกปลาใหม่จนเกิดเป็นท่าไม้ตายใหม่
ถ้าจำไม่ผิดก็ไปฝึกกับคาราเต้แหละ
สักอย่างหนึ่งผมจำไม่ได้แล้วปลาใหม่อย่างเท่เลย
รับเห็น
อันนี้ตัวนี้คือฮอกกี้
ฮอกกี้ ก็เอามาฮอกกี้อ่ะมาตีแบบเบสบอลคือมันจะพลิกแพลงแต่ละกีฬาไปเรื่อยๆเลยแต่ละคน
คือมันไม่ใช่มาถึงทีมเก่งเลยอ่ะมันเป็นทีมที่แบบว่าไม่ชอบการโดนโกงอ่ะแล้วก็มารวมตัวกัน
ใช่ เป็นทีมขาวสะอาดใช่ใช่นี่
มาถึงของเล่นนะครับ
ครับผม
ของเล่นหุ่นเหล็ก Iron League ปกติเขาจะแบ่งเป็นกล่อง
ครับ
ค่ะ
ในสมัยก่อนนะแบ่งเป็นกล่องเล็กๆปี 1993 และด้วยความดังของเขาเขาก็ทำกล่องรวมมาแ
ครับ
อ่า
ค่จะบอกว่าเฉพาะกล่องเล็กเนี่ยนะ
โอ้โห
ในบ้านเราเนี่ยแพงมากๆหาแทบไม่ได้เลย
กล่องเป็น หายากมากเป็นพลาสติกคิดยุคแรกๆเลยที่ผมบอกว่ายุคนั้นน่ะรู้แต่กันดั้มไม่ได้สนการ์ตูนพวกนี้เลย
ครับ
แอบเสียดายอยู่ที่ไม่ได้ซื้อเก็บไว้
นี่
นี่ครบเซตเลย
วิโอ้โห
มันจะมี art ให้ดู
เป็นเพิ่งเห็น
ใช่
ว่านี่ขยับเขาได้นะคะนี่กล่องจะเป็นแบบนี้
ใช่อย่างเงี้ยเลย
ถุงๆเลย
นี่อยู่ครบทีม
ต่อมาจะเป็นอย่างนี้
ออกมาเป็นนี้โอ้โห
จะมี7 คนในทีมแบ็กนัมเอสจะอยู่ตรงกลางเท่เท่
ครับผม เดี๋ยวแยกเป็นตัวให้ อย่างตัวเนี้ยไอ้ปืนตรงเนี้ยมันเอาไว้ทำอะไรวะ
ไอ้ผมก็จำไม่ได้วะ
หรือมันดึงมาเป็นไม้ตีวะจำไม่ได้จริงๆอ่ะ
ผมจำไม่ได้แล้วแต่เนี้ยท่าปลาอยู่
ครับอันนี้โมเก่านะที่เรากำลังจะเอาเข้ามา
ต้องโมเก่าเท่านั้น
ใช่แล้วข้างหลังเป็นดาว
อืม
เท่เท่
นี่อันนี้ตัวเคนโด
เคนโดไก่อาจารย์ไก่
นี่ตัวบาสตัวบาสตัวบาส
ท็อปจอย
เฮ้ย ทำไมไม่จำไม่ได้เลยว่ามันมีตัวบาสมันนึกว่าทั้งหมดเนี่ยคือเล่นบอลอย่างเดียว
ไม่ใช่มันคือกีฬาทุกชนิดเลย
ไม่ใช่
เหมือนเบส
อย่างขาวสะอาดใช่เนี่ยบอล
เหมือนเบสดูแค่แบบว่าเปิดมาอ๋อเป็นบอล
ครับ
แล้วก็ไม่ดูแล้ว
แต่ตัวที่ได้กระแสความนิยมจะเป็นแมกนัมเอสกับมาร์ควินดี้ตัวบอลอะที่จะเป็นแบบในบทในเรื่องที่บทเขาจะเยอะที่สุดอะสองตัวเนี้ย
พระเอกมีสองคน
ใช่
มีตัวแดงกับตัวเนี้ย
อ๋อเหรอ
ใช่
แล้วของเล่นแถมขนมไทยเราอ่ะ
อืม
เคยเอาออกมาขายด้วย
เหรอ
อ๋อ
แต่เอาของเล่นแถมขนมของญี่ปุ่นมา
ค่ะ
อ๋อ
แล้วมาทำบล็อกใหม่ไอ้ตัวเนี้ยมันจะมีปลอยผมที่เป็นเหมือนยาวๆอ่ะ
อ๋อ
เอ้ยเออ
ใช่ใช่
กระดกได้
อ๋อ
ผมเคย
คุ้นๆใช่ไหมอ๋อนึกว่า
มีสมัยเด็กๆไม่ได้มีสมัยนี้แต่พี่เคยมาประกอบแล้วเบสก็เคยมานั่งดู
อืม อ๋
เออ
พี่ก็เคยนั่งเล่าให้เบสฟังแต่มันหลายปีแล้ว
อ ฮอกกี้นี่เหมือนมาเข้าทีมเป็นคนสุดท้ายแล้วผมจะไม่ผิดนะเป็นคนสุดท้ายที่เข้าทีมเลย
ครับ กล่องบล็อกรวมอ่ะผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
อ่ะ ผมก็ไม่เคยเห็นผมเห็น
ผมเคยเห็นแต่กล่องแยกที่ผมประกอบคือเป็นกล่องแยก
ใช่ใช่ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันพี่จู
ใช่อันนี้ตัว
บูอาร์เมอร์อเมริกันฟุตบอล
ครับผมอันนี้ผมจะให้ดูอย่างหนึ่งคือด้วยความดังของเขาอ่ะของเล่นอ่ะมีรีออกมาหลายยุคแต่ก็รีไม่ครบขวามือสุดจะเป็นตัวเก่า
อืม อืม
แล้วก็จะมีตัวกลางแล้วก็ตัวใหม่ซึ่งผมแยกไม่ออกมันคล้ายๆกันอะทำก็ทำดีและอันเนี้ยก็เป็นรุ่นผลิตใหม่
อืม
body เป็นเหล็กบางส่วน
อันนี้จำไม่ผิดเป็น SOC มั้งใช่มั้งเป็นเหล็ก
เป็นเหล็กแต่ไม่ใช่อยู่ในลาย SOC
ไม่ใช่ใช่มั้ง
ใช่ครับ
มันออกมาเป็นคู่นะก็คือมาร์คเวนดี้เนี่ยก็จะออกมาคู่สลับกับตัวโกงอ่ะมันจะไม่ให้เป็นเซตแบบพระเอกอยู่ด้วยกัน
อือฮึ
อืม
คือในเนี้ยทั้งผู้ร้ายทั้งพระเอกอะถ้าจำไม่ผิดออกไม่ครบอย่างละตัว
ใช่มันจะชื่อ Go Arm Go Foot แล้วก็ Go Mark ใช่สามตัว้
เหรอ เหรอโอ
สามมันคือมือทองหน้ากากทองตีนทองไอตีนทอง Go Foot รู้สึกจะเตะบอลมั้ง
หรือไม่ก็ออกมาแค่นี้แหละแล้วก็ไม่ออกแล้ว
จำไม่ได้แต่สวยแต่อันนี้รู้สึกว่าเป็น detail ที่ดีที่สุดแล้ว
ใช่
บน line product ที่ดีที่สุดเลย
ใช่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 
แล้วการขยับจุดอะไรอย่างเงี้ย pose ได้ตีลังกาดีเหมือนกัน
นี่พระเอก
นี่มีหน้าเปลี่ยนโอ้อย่างเท่
เนี่ยมันคือท่อต่ออะไรก็ไม่รู้เนี่ยน่าจะเป็นเอาไว้สำหรับเล่นเบสบอลหรือมั้ง
ถ้าไม่ตายใช่ คือถ้าไม่ตายของมันคือการปาพี่
ครับ
เวลาปามันจะชาร์จแบบโหชาร์จหล่อเลยอะ สวยสวยนี่ไงโกฟุตที่เป็นคู่อริมาวินดี้ชื่อโกฟุตเหมือนกันนี่ไง
อ๋อ เออนี่น่าจะแพ็คข้างหลังนะ
ใช่มันเป็นทีมดาร์คปรินซ์นี่ฮอกกี้
นี่ จะสังเกตว่า
ครับ
งานเก่าอ่ะ
นะ
อันนี้พลาสติกคิดรุ่นเก่า
อ๋อ
อันนี้หุ่นเหล็กยุคใหม่
โห detail คนละเรื่องเลย
หุ่นเหล็กยุคใหม่มันเล็กกว่าถ้ามันใหญ่หรือเท่ากับตัวเก่าอ่ะก็จะดี
อืม
ดี
มันเล็กเล็กเกิน
แต่เป็นเหล็กนะ
เล็กแต่ราคาก็ไม่เล็ก
แล้วก็ผมไป search มานะมันมีคนขายแบบไซส์2 เมตรเว้ยของญี่ปุ่นผมเจอรูปแค่นี้
อ่า
แต่ผมอ่ะไม่เคยเห็นของจริง
เออ
เอารูปนี้ไป search ใน Google Lens ก็ไม่เจอของจริง
อืม
ก็เลยไม่รู้ว่าอันนี้แม่ง retouch หลอกเราหรือเปล่า
มีสิทธิ์อยู่ไม่แน่ใจเพราะดูสเกลมัน SD เหลือเกิน
นะ
ดูจากแสงเงามัน SD มาก
เพราะว่า2 เมตรเนี้ยมันคือ1 ต่อ 1ของหุ่นจริงๆเลยนะ
อันนี้คือสเกลถ้าเกิดคนอยู่ในสนามมันคืออย่างนี้เลย
ในหนังเลย ในนี้เลยใช่แต่ถ้าเขาทำ1 ต่อ 1จริงอ่ะไม่ควรทำตัวนี้น่าทำพระเอกนะ
แมกนัมเอสอยู่แล้วกับมาร์ควินดี้อันนี้มันกิกกี้
อันนี้ของเล่นแถมขนม
อันนี้อยากได้
เออ เอออันนี้น่ารัก
อันเนี้ยบ้อง
ครับผม
แม่งแพงกว่าพลาสติกคิดเมื่อกี้
เพราะอันเกิดมาใน Data ไม่เคยเห็นเลยผมไม่เคยเห็นในชีวิตนี้เลยมีไอ้แก๊งนี้อยู่
แพงกว่าอีกอ่ะ
มีแพ็คปะ
ไม่เคยเห็นเลย
เกิดมาในชีวิต
ข้อมูลก็หาได้เท่านี้เลย
อันนี้คือครั้งแรกที่เห็นเป็นบุญตาเลย
ใช่
อืม
นี่แหละตอนเด็กๆขาดเพราะว่าตอนที่เช่าวิดีโอมาดูอ่ะบ้านผมอ่ะเต็มที่เลยนะก็ได้แค่พลาสติกคิดแถมขนม
ขาดจริง
อืม
ซึ่งระบบมันก็ไม่ได้ดีพลาสติกก็ไม่ได้ดีสติกเกอร์ยิ่งไม่มีแล้วใหญ่เลย
ใช่คือพลาสติกคิดยุคนั้นมันเฉยๆเลยอะต่อมาก็แบบขยับได้ดองๆแล้ว
ใช่
detail ก็ขาดเยอะๆเลย
ถ้าเราเอากลับมาดูอีกครั้งก็น่ามัน
ผมอยากให้มันกลับมาฉายใหม่นะ
ใครก็ได้นะ
เพราะผมจะไม่ผิดนะเหมือน
เอามาเถอะ
น้าต่อยเป็นคนให้เสียงแมกนัมเอสด้วยแมกนัมเอสอะใช่
เหรอ
อืม
เวลาพูดอะเสียงจะเท่มากเลย
ดูการ์ตูนเรื่องเนี้ยแล้วทำให้อยากเตะบอลหรือเล่นกีฬาไหม
เตะ
เหรอแต่พอรู้เรื่องนี้เลยปะ
เตะ เพราะดูซูบาสะ
อ๋อ
อ๋อ
ตอนเด็กๆอ่ะดูซูบาสะที่บ้านผมเขาจะมีหอพักข้างๆ
เออ
อืม
ในบริเวณบ้านอ่ะเปิดหอพักไว้ให้คนเช่า5ห้องแล้วคนที่เช่าหอพักบ้านผมอ่ะก็จะมาเตะบอลกับผม
เออ
อืม
แล้วผมจะเป็นโกตอนนั้นอยากเป็นวาคาบายาชิเพราะว่า
เออ
มันไว้ผมเป๋ปาก
เออ
เด็กป.3 อ่ะเตะบอลกับพี่ม.6
เออ
อ่ะ
โอ้ยโดนอัดดิ
อืม
แล้วพี่ม.6 อ่ะเขาบอกว่าลูกเตะแม็กนัมก็คือเอาขาเนี่ยดันไปข้างหลังสูงๆแล้วหวดทีเดียว
อ่า
แล้วผมเป็นโกมาเลยวาคาบายาชิมาแล้ว
อ่า
ข้างนี้จำได้จะรับ
อ่า
ปรากฏว่าลูกบอลเข้ามาตรงนี้
อ่า
แขนหัก
โอ้โห
ไว้หักเลยเหรอ
แบบตรงเนี้ยเนื้อตรงเนี้ยนะแม่งปูดขึ้นมาอย่างเงี้ย
ปูด อ่ะหือ
คุณตาแถวนั้นนะเขาก็เห็นเขาก็ตกใจเขาก็เลยมานวดเขาก็บอกว่าสงสัยต้องไปหาแม่แล้วละหนู
อืม
เออ
พี่ก็เดินไปหาแม่แม่เจ็บแขนแล้วแม่ก็กรี๊ดเลยเว้ย
เออ
คือมันงอขึ้นมาอย่างนี้เลยอ่ะ
วาย
แล้วก็ไปโรงพยาบาลแถวแถวบ้านใกล้สุดก็คือโรงพยาบาลชื่อว่าอนันทมหิดล
เออ
อ่า
แล้วหมอเป็นหมอทหาร
หมอบอกตัดแขนเลยลูก
ไม่ยัง
หมอจับงี้เว้ย
เออ
เอ็กซเรย์หน่อยสิ ดึงแกร็บ
เข้าที่
โอ้โหกูกรี๊ดแบบ
เหรอ
ดึงเลยดึงสดๆเหมือนในสงครามอ่ะ
เออเออ
อ่า
กรึบพอดึงเสร็จปุ๊บเขาก็จับจับจับแล้วเขาก็เอาปูนมาพอกพอกพอก
อ๋อเอาเฟือกอ๋อ
ใช่หลังจากนั้นก็ทาเฟือกเป็นสีฟ้า
อ่า
เป็นล็อกบัสเตอร์
ตามล็อกแมนเลย
ใช่
เขายังไม่ได้เอ็กซเรย์เลย
เอ็กซเรย์แล้ว
อ๋อ
อ๋อ
ดูอะนะเขาเอ็กซเรย์ดูแล้วเขาก็ดึงแกร็บ
โอ้ย
นี่ยุคนี้เลย
ของ
ยุคนี้เลย
ผมก็เล่นกีฬาตามเรื่องนี้
เล่นอะไรฮะ
ผมเล่นเบสบอลแต่ไม่รู้กติกานะแค่ปาอย่างเดียวปาให้ท่าแบบแบงค์น้ำเอสอย่างเดียวเลย
อ๋อ
ปาเท่ๆเลยแล้วไม่ใช่นะตอนเด็กเล่นไม่รู้เรื่อง ต้องมีเพื่อนไปยืนรับด้วย
แล้วรับได้ไหม
รับกันไม่ได้เลยพี่มันปากันไม่โดนคือตามภาษาเด็กอะเออ
เออ
เบคก็เล่นเบสบอลเว้ย
เฮ้ย
เล่นกับเพื่อนแถวนั้นอะแล้วเวลาวิธีเล่นอะแม่บอกว่า ตีไปให้ไกลสุดเว้ย
อืม
พอตีไปไกลสุดปุ๊บมันจะมีฝั่งตรงข้ามเรา
อืม
ก็วิ่งไปรับ
อืม
มา
แล้วก็จะปาเราถ้า
อืม
อ่า
ปาถูกก็แปลว่าเราแพ้เรา
อ่า
อ่า
ก็ต้องรีบวิ่งให้ตามครบจุดมาถึงตรงจุดสตาร์ท
อ่า เอาแต่ไม่ตรงตามกติกาใช่ไหมคิดเองคิด
ไม่ตรง
อ่าอ่า
เอง
คืออันเนี้ยคือกติกาที่มันบอกอะ
อ่า
เออ
อ่าแล้วตอนปลา
อิทธิพล
เล่นเป็นบอลปลาลูกอะไร
ลูกเทนนิส
<laughs> เออมันคล้ายสุดแล้วเนาะ
ใช่ใช่ใช่ลูกเทนนิสมีแค่นั้นเลย
ตอน เด็กๆโรงเรียนไทยไม่มีหรอกกีฬาเบสบอลเขาไม่
ไม่มี
เนอะ
แทบไม่มีเลย
เอาไม้ใช้ไม้อะไรไม้หน้าสามหรือไม้อะไรก็ไม่รู้อ่ะเออจริง
เดี๋ยวจะบอกว่าเบสใช้เทนนิสใช่ไหมพี่เคยเล่นเบสบอลกับเพื่อนพี่ใช้หินเด็ก
เออ ผมใช้ลูกปิงปอง
ๆโอ้โห
อ๋อโอเคเด็กๆอ่ะจะมีเพื่อนข้างบ้านถัดไปประมาณ4หลังชื่อพี่โน้ต
เออ เออ
จะเป็นรุ่นพี่จะเล่นกับพี่สนิทกันมาก
อืมอืม
อ่า
จะแลกหนังสือขายหัวเราะกับเกมบอย
อืม อืม
เอาขายหัวเราะมหาสนุกไปอ่านวันหนึ่งเอาเกมบอยมาอยู่กับพี่วันหนึ่ง
ครับ
อ่าดี
อืม
เนี่ยแลกกันอย่างเงี้ยแล้ววันหนึ่งก็เล่นเบสบอลกัน
เออใช้หิน
อ๋อ
หินกรวดหน้าบ้านก้อนใหญ่ๆนั่นแหละ
อุ้ย
ก็ปาใส่เขาเว้ย
อุ้ย
ให้เขาตีเขาตีไม่โดนแต่เข้าหัวเขาเลย
ไว้
อ๋อ
ดังกุ๊ก
อุ้ยเลือด
แล้วเขาก็ร้องไห้เว้ย
เอ้า
แล้วเขาก็กลับบ้านไปเลย
เออ
ก็ต้องตามไปง้อกัน
โอ้โห
เอา
เล่นกันเถอะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วใครอ่ะเป็นคนออกกติกาให้เอาหิน
เอาผมเอง
อ้าว <laughs> ก็สมควรงอนอ่ะ
มีให้เลือกหินกับเปตองอ่ะแปลกมากที่บ้านไม่มีใครเล่นเปตองนะแต่มีลูกเปตองเรียงอยู่หน้าบ้านอยู่
อ่า อ๋อ
พ่อเปล่า
ไม่รู้สนิมขึ้นเกิดกังเลย
<laughs> เออตลกดีก็การ์ตูนก็ทำให้มีอิทธิพลกับเด็กในยุคนั้น
มีเรื่องกีฬายุคนั้นการ์ตูนเรื่องเนี้ยมันสอนเดียวว่าให้เล่นกีฬาอย่างใสสะอาด
ใช่ ใสสะอาด
มันคือคติง่ายๆเลยเออ
อืม ญี่ปุ่นนี่ดี
เหมือน
ใช่
ที่น้าต่อยบอกอะว่าการ์ตูน
อืม
ในยุคสมัยน้าต่อยอะไม่ได้ทำให้ใครเป็นคนไม่ดี
อ่าจริง
เด็กหรือคนที่ดูอะเขามีสมองคิดแยกแยะเรื่องดีเรื่องชั่วได้ที่น้าต่อยโพสต์เร็วๆเนี้ยว่าเป็นยังไงบ้างเด็กๆที่อยู่ยุคนั้นสบายดีกันไหมตอนนี้โตมาเป็นคนที่ดีกันหรือเปล่าอะไร
อืม อืม
อุ้ยน้ำตาจะไหล
อืม ได้
เออ
ให้เราดีป่ะวะ <laughs> ดีดีเราดีเราคนดีเราคน
ดีมั้ง
มัน
ดี
<laughs> ไม่รู้อะ
มีการ์ตูนอะไรดักๆไหม
โอ้โหเยอะแยะพี่แค่วากิเล่ก็ตัดสินไม่ได้ว่าดีหรือชั่ว
โตขึ้นมาเป็นชินจิหรือเปล่าเราเนี่ย
แม่ผมว่าน่าจะเป็นอิคาริเกนโดมั้ง อ่ะประมาณนี้
ประมาณนี้ใครดูการ์ตูน Iron League นะ
ใช่
ค่ะ
แล้วไปสายกีฬาหรือเล่นตามหรือเล่นอะไรอย่างเงี้ยเล่าให้ฟังหน่อย
หรือ มีความตอนเด็กว่าชอบตัวไหนชอบตอนไหนมันมีวีรกรรมอะไรอย่างเงี้ยบอกกันได้
อย่าลืมนะครับนี่
อืม
เสื้อ JAB Volume 3นะครับ
อ้าว
ผลิตจำกัด249ตัวธีม
ติม
JAB ไปต่างโลก
อิเซไก
ใช่
กล่องสวยงามมีสติ๊กเกอร์แมวทอง run number มีลายเซ็นใครอยากได้ลายเซ็นพี่บ้องก็ทักมาได้
อืม ครับ
อ่า
ขอเพิ่มได้
อ่า
สั่งได้ใน Facebook นะแล้วก็ Demonic Blade นะครับ JAB Studio X b e l i f e r
ครับผม
อ่า
ของเล่นของสะสมชิ้นแรกของพวกเรา
ใช่
ใช่
ทำมาด้วยใจรักคิดมาอย่างดี
ใช่สนับสนุนกันได้เหลือตัว
ครับ
standard แล้วผลิตทั้งหมด444ตัว
ครับผม
มีใบ cer ป้ายเหล็กอะไรพร้อมเลยพี่เบเซ็นสดจริง
ครับ
โอ้ยพี่เบนเซ็นสด
ครับผม
ๆ
ทุกอัน400 กว่าอัน
ทุกอันเลย
ครับ
แกใจมากเลย
ติด DNA พี่เบทุกอัน
ใช่
ใช่ใช่ใช่
อืม
แล้วก็อย่าลืมนะไปกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ได้ทุกแพลตฟอร์มเลย Facebook YouTube TikTok
กดแชร์ ใช่
หรือใครเหงาเหงาหาเพื่อนตอนดึก
ไม่มีใครอยู่บ้านเหงา
ครับ
ๆมาที่ JAB Studio Toy Shop ได้ค่ะเปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์6
ๆอ่า
โมงเย็นถึง5 ทุ่มนะคะ
ครับ
ครับ
เผื่อว่าจะได้ของเล่นจากความทรงจำคุณ
ใช่แวะมาสอบถามข้อมูลก็ได้ยินดีให้คำปรึกษาหรือว่า
ใช่ นั่งเล่นนั่งคุยได้หมดอะตู้นี้นะ
นั่ง เออ
Iron League
โอ้ย
อุ้ย
ไอ้มดแดง
โอ้ย
อุ้ย
SD เรียงกันให้เต็มครึกไปหมดเลย
อะไรอย่างเงี้ยนะ
เออเพราะว่าเราจะพยายามเอาของแบบว่าในความทรงจำของวัยเด็กอะ
อืม
ตามกลับมา
รอ
ตามกลับมาจากญี่ปุ่นให้ได้
รออัปเดตหน้าเพจได้เลยติดตามเพจเราได้
ใช่
สำหรับวันนี้ไปแล้วจ้ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยูฮู
ไปเตะบอลกันไปเล่นบาสกัน
ไป ไปออกกำลังกายกันดีกว่าพวกเรา
ไป